ทะเบียนอย่างหล่อ <laughs> เดี๋ยวนี้เอา Ducati Hypermotard นะครับ 950 ที่ทำคลิปรีวิวไปล่าสุด ไปวิ่งกันหน่อย ก่อนหน้านี้หลายคนแซวมาเอ๊ะทำไม ผมไม่ค่อยทำคลิปลองขี่เลยจริงๆ ผมคลิปรีวิวสังเกตว่ามันยาวๆ 30 นาที เพราะว่าผมเอาคลิปลองขี่แล้วก็ คลิปรีวิวอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับบางคนดูไม่ถึงแม่เสียใจจริงๆ คลิปนี้เลยแยกให้ชมเหมือนแต่ก่อนแล้วกัน ท่อเทอร์มีนะครับ ตัวนี้ยังมีจุกอุดลดเสียงอยู่ แม่เดี๋ยว วันนี้อากาศดีดีนะครับ อันนี้ดีของจริงนะไม่ได้ดีประชด <laughs> ปกติจะบอกดีอะไรพี่ดีที่ยังไม่ละลายหรือเปล่าไม่ใช่วันนี้ดีจริงๆดีจริงๆ มุมกล้องได้ไหมเนี่ยโอเค มีกระจกข้างด้วยถูกใจเลย ไปลองวิ่งกันดีกว่าเป็นไงนะครับมันจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวนี้ หน้านี้ ฝนตกไม่ใช่ฝนตกฝนตกแล้วแล้วก็พระอาทิตย์ นี่ ทุ่มหนึ่งพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยนะครับ โห เฮ้ยฟิวโชค เมื่อกี้ผมวิ่งผ่านท่อ เดี๋ยวลองเข้าหลุมอีกทีเดี๋ยวคิดเองป่ะ เฮ้ย feel โช้คมันซับไอ้นี่ดีมากอะ แต่ ปกติวิ่งอะต้องมีกระแทกนะครับ รอยต่ออะไรพวกเนี้ย นี่แหละ motard มันต้องท่าอย่างนี้ เดี๋ยวขอปรับองศากล้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอปรับองศากล้องหน่อย โอเค โอ้โหมันโคตรแรงเลยเว้ย โอ้โห เดี๋ยวเราวิ่งผ่านฝาท่อ ว่ะเฮ้ย โอ้โห feel โช้คมันอะไรรู้ไหม วิ่งผ่านฝาท่อปกติยังไงต้องมีสะเทือนขึ้นมือบ้างนะ ตอนนี้ feel โช้คแบบเดี๋ยวขึ้นคอสะพานหน่อยเป็นไง เอ้ยโอ้โห feel โช้คโคตรดีอะ ปกติผมจะเจอรถส่วนใหญ่มันจะเป็นอารมณ์แบบ feel โช้คเนี่ย เจอหลุมเจอท่อน้ำยังไงต้องมีกระแทกขึ้นมาบ้างนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลูดเลยลูดไม่สนเลยนะครับ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งความเป็นที่เป็น hypermotard หรือ supermoto คืออย่างไรคืออะไรคืออย่างหนึ่งคืออะไรไหม ลมอัดเข้ามา <laughs> ทั้งตัวเลย แบบปะทะเต็มๆนะครับผมไม่รู้ว่าลม จะแทรกเข้ามาในเสียงพูดผมหรือเปล่านะเพราะว่าปกติ เวลาผมวิ่งเนี่ยเอา naked เอารถสปอร์ตมาลมมันไม่อัดเข้าขนาดนี้แล้วหมวกกันน็อกผมเนี่ย คือปกติก็ได้ยินเสียงลมนะแต่อันนี้รู้สึกว่าดังเป็นพิเศษมากๆ โอ้โห slipper clutch นุ่มนวล เวลาเลี้ยวนี่ต้องเอาขายากลางมาอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า <laughs> เลี้ยวแบบ supermoto นะครับนี่เอาขากลางมาสร้าง balance ไม่ต้องหรอกความเร็วไม่ได้นะไม่ต้องขนาดนั้น โอ้โห ถือว่าผมว่าจริงๆอะ Hypermotard นี่มันถือเป็นรถที่โอเคถ้าเกิดพูดถึงทำความเร็วมันอาจจะกำลังเครื่องผมว่ามันทะลุ200นะแต่ด้วยท่านั่งอะมันไม่เหมาะที่จะวิ่งเกินผมว่าเอาแค่120ผมว่าก็จะปิวแล้วล่ะด้วยความที่ตัวรถอะท่านั่งเราต้านลมแบบรุนแรงมากนะครับ แล้วก็แค่คันเร่งเนี่ยพร้อมจะลอยตลอด เนี่ยรู้สึกเลยว่าโช้คหน้ามันยืดขึ้นมานะครับแล้วก็ wheelie control มันทำงานเลย แต่ ถ้าพูดถึงโจทย์ใช้งานอะความคล่องตัวผมว่าด้วยรถที่มันมีขนาดคือที่ผมบอกกับรถมันสูง ทัศนวิสัยมันดีนะครับ แล้วก็การพลิกเลี้ยวเปลี่ยนเลนด้วยสไตล์ล้อแบบ motard นะครับแล้วก็ท่านั่งบังคับ control มันทำให้คุมรถง่ายมาก แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นคนขับรถเร็วอาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้านลมเหลือเกินไม่มีให้หมอบด้วย <laughs> อย่าง naked เรายังหมอบได้นะ อันนี้คือถ้าเกิด วิ่งต่างจังหวัดผมว่าอาจจะต้องหา shield Strada มาใส่แต่ผมว่าเอาจริงอ่ะใส่ shield แม่งไม่สวยว่ะ เรียกว่ามาใส่ shield ให้เหมือนมี shield ต่อ ช่วยได้เยอะผมบอกเลยช่วยได้เยอะสำหรับคนที่เดินทางไกลนะ แต่ก็แล้วแต่แล้วกันแต่ส่วนตัวผมว่า motard มันต้องอย่างนี้แหละบางคนหน้ากรุดๆนะครับต้องไม่มี shield ต้องไม่มีอะไรเปลือกอะไรเยอะแยะนะครับ โอ้โหแม่ง กำลังเครื่องมันมากนี่วิ่งกัน 4-5 พันรอบเองนะมันลากได้10,000 รอบ10,011 รอบนะครับ โอ้โห เฮ้ยแต่ผมชอบ feel โช้คมันมากอะ เจอถนนดวงจันทร์ของเมืองไทยนี่ลูดไปได้เลยลูดยับยับได้เลยนะครับ แล้วก็พอมันมี quickshifter มันตบมันนะตบปักตบปักเลย ตรงนี้ชอบมีลักไก่ปาดซ้ายนะครับ ลงจากสะพาน อ๋อนี่รถเสีย โอ้ feel รถแม่งดีว่ะ มันแรงนะรู้สึกได้เลยว่าคือทุกครั้งที่บิดอ่ะขนาดมี traction control มี wheelie control นะการเปิดคันเร่งขนาดผมไม่กระแทกนะรู้สึกเลยโช้คหน้ามันยืดขึ้นมา แล้วรู้สึกได้เลยรถโคตรเบาเลย รถเบามาก โอ้โหแม่ผมโอ้โหบ่อยจังเลย นี่ขนาด ผมว่า ยางยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะแต่ feel รถดีเลยอะ แล้วเสียงท่อผมว่าโอเคนะกำลังดี ไม่จำเป็นต้องไปถอดออกเลย ขับดีว่ะ แอบ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ย feel มันคงไม่ต่างจากตัว 821939 เท่าไหร่นะ คือบอกตรงแอบจำ feeling โช้คสูงของ 821 ไม่ค่อยได้แล้วเพราะเจอหลังๆเจอแต่โช้คตัวเตี้ยนะครับในรถที่ขายเมืองไทยอ่ะมันก็เลยทำให้เป็นอีก feel หนึ่งถ้านั่งการบังคับ control เป็นอีก feel หนึ่งเลยนะ แต่พอเป็นอันเนี้ยเออว่ะ ถ้านั่งมันเหมือนอารมณ์เหมือน Rivale MV Agusta อีกคันหนึ่งนะครับ แต่รถคุมง่ายกว่าผมว่า Rivale มันยังเป็นรถอายุแบบ รถคือรถโมเดลเก่าแล้วอะอันนั้นก็ดิบเกิน <laughs> Rivale 3สูบนะครับอันนั้นดิบไปเลย อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าดิบนะแต่ยังรู้สึกว่ารถมันยังมีอะไรที่มัน control ช่วยเราเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วผมชอบความเป็นดูคาติอะโช้คเบรกซื้อไปไม่ต้องอัพไม่ต้องเอาเกรดแล้วอะ ถ้าไม่ได้เป็นโจทย์ว่าเราจะไปแข่งนะ ในรถหลายๆรุ่นอะใช่เครื่องมันแรงนะครับแต่โช้คอะโอ้โหไม่ย้วยมาก็เบรกไม่อยู่นะครับ อยากแรงขับเร็วก็ต้องอัปเกรดแต่พอดูคาติเป็นรถที่ผมว่าชอบความที่เขาใส่ของมาให้ดีแล้วอะ แต่ก็พูดไม่ได้ราคามันก็แพงด้วยแหละตอนออกมาป้ายแดงนะครับคือเหมือนอารมณ์แบบ จบที่ป้ายแดง ของใส่มาเต็มเลยใส่ท่อใส่กองเดี๋ยวจบนะแต่ผมว่าอารมณ์รถเดิมๆแม่งก็วิ่งโคตรมันแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องแต่งให้แรงขึ้นเลย ใช้ไม่หมดอ่ะผมว่า นี่ขนาดขับเรารู้สึกแรงไม่คุ้นคันเร่งเลยนะเนี่ย ต้องกดหน้าช่วยไม่งั้นหน้าลอยตลอด หัวโลสลอย ทะเบียนอย่างหล่ออ่ะ <laughs> โลสลอยนะ อันนั้นเขานั่งก้อนเมฆเรานั่ง hypermotard โอ้โห feel แม่งได้ว่ะ ถือเป็นรถที่ ผมว่า คนที่ชอบรถแบบ torque จัดๆนะ โดนใจเลยแหละแต่ว่าโอเคคนบอกเอ้ยไม่เคยขี่เลยจะไหวไหมก็แนะนำว่าอันนี้มันแรงเพราะว่าผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ แต่ลองโหมดสปอร์ตนี้แรงม้ามันมาเต็มแรงบิดมาเต็มนะครับแต่ถ้าปรับเป็นโหมดพวก urban อะไรอ่ะมันจะขับสบายกว่านี้แต่ผมกล้าพูดเลย คนบอกว่าทำเป็นพูดว่ากลัวนะ เอาแบบไม่ค่อยแรงไม่ค่อยแรงขี่ไม่เกิน2 อาทิตย์นี่แหละ เปลี่ยนสปอร์ตกันหมด <laughs> โอ้โห feel รถแม่งโช้คแม่งได้มาก เครื่องก็แรงนะแล้วโช้คแม่งดีดีอ่ะดีเลยอ่ะ เดี๋ยวผมคิดไปเองว่าเดี๋ยวขอลองลูดท่อน้ำอีกทีหนึ่งเพราะปกติผมขับผมจะรู้ว่า feel เนี่ยท่อน้ำตรงนี้แม่งลึกมาก เฮ้ย <laughs> รู้สึกว่ารูดนะแต่ปกติจำได้ว่ามันสะเทือนมือมากกว่านี้ อันนี้ในรอยต่อดึงดึงโอ้โห โช้คแม่ง feel ดีมาก ท่อโอเคท่อไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะผมว่า คือไม่ใช่ไม่ท่อไม่ต้องเปลี่ยนผมว่าแต่ผมบอกตรงๆก็ยังไม่เคยได้ยินเวลาเอาจุกรถเสียงออกนะ แต่เสียงประมาณนี้ผมว่ากำลังดีเลยกำลังดีเลย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าชาวบ้านไม่ด่านะครับ เนี่ยเดินเบาเงียบกริบเลย พอเร่งอันนี้มันล็อกล้อมี soft limiter ไว้อยู่นะครับมันเลยเร่งเราไม่ได้ต้องเข้าเกียร์หนึ่ง ขาตั้งขึ้นมันถึงจะลากมันถึงจะเบิ้ลได้ เนี่ยพอได้อย่างเงี้ยเนี่ยเบิ้ล เนี่ย ล็อกไว้ 4,000 รอบนะครับขาตั้งขึ้นตบเกียร์หนึ่ง เอา 6,000 รอบ เนี่ย มาเสียงมันจะประมาณนี้แหละ โอ้โหทำเป็นเล่นไป แล้วผมชอบตรงที่ว่า ขาพอดีปลายเท้าถึงพอดีนะครับ ในตัว821ผมว่ามันสูงไปหน่อยแต่เวลาโอเคถอยก็ลำบากนะเพราะว่าเนี่ย มันบัลเล่นครับเวลาจะถอยต้องมีคนมาช่วยถอย แต่ส่วนตัวผมว่าเป็นรถที่ feel ดีโคตรๆนี่แหละ motard มันเป็นรถที่ผมว่าเอาไปใช้งาน เป็นชีวิตประจำวันขับทำงานในกรุงเทพได้ไม่มีอึดอัดนะครับ คนที่สูง170ผมว่าไม่มีปัญหา165ขึ้น160อาจจะสไลด์ดากช่วยนิดนึง ถามว่า feel ตอนนี้ feel ความร้อนที่บางคนบอกเอ้ยดูคติเป็นรถคนรถที่ร้อนไหมก็เนี่ยเมื่อกี้ผมขับมาตลอดทางไม่รู้สึกร้อนนะแต่เนี่ยพอจอดเนี่ยรู้สึกร้อนบริเวณอุ่นๆ ใส่กางเกงยีนก็รู้สึกอุ่นๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเย็นกว่า พวกพานิก็เลยเย็นกว่าพวกยุคเก่าๆในนี้ก็ถือว่าโอเคแหละผมว่าไม่ได้เลวร้ายปกตินะเพราะคอท่อมันอยู่ระหว่างขาเรานะ ก็ขับดีขับดีขับดีคันเร่งไฟฟ้ามันมากผมว่าใช่ผมว่าคันเร่งไฟฟ้าสไตล์ผมว่ามันไม่เหมือนใน gen ของตัวคือจริงๆ821 939ก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะ แต่นี่ก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกันแต่ผมมีความรู้สึกว่าหรือเขา map กล่องหรือเขาทำอะไรสักอย่างที่คันเร่งมันมันขึ้นอ่ะ นี่ก็ไม่ได้นี่หรือมีกล่องวะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะปกติเวลาเปิดมันต้องมี ไม่มีกล่องนะเนี่ยกล่องเดิม ปกติถ้าเป็นกล่องแต่งเนี่ย feel เหมือนขับกล่องแต่งอะ แต่ในผมคุ้นๆว่านี่กล่องเดิมนะ ที่ขับเขาดีเลยวะ แม่เจ้า โอ้โห แม่ โอเค อย่าบอกว่าต้องมี quick shifter ได้อารมณ์ขึ้นเยอะเลย <laughs> แต่เมื่อกี้ที่ผมขับผมงัดขึ้นเปลี่ยนเกียร์เดียวนะ แต่ตบลงผมยังกำคลัตช์อยู่นะครับ เพราะว่า ไม่ ผมว่าเอาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ที่จะกำคลัตช์รอบต่ำแล้วก็ใช้ quick shifter นะไม่ได้ ตบเลยโดยที่ไม่กำคลัตช์นะครับ ถ้า quick shifter อย่างที่บอกว่าใช้แค่รอบงัดขึ้นอย่างเดียวเปลี่ยนเกียร์ up shift up ขึ้นนะครับ shift down ใช้กำคลัตช์เหมือนเดิม โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกัน สนุกโคตรๆโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ